ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่นี่จังหวัดบึงกาฬครับ ภายหลังจากที่ทุเรียนต้นนี้ผ่านด่านที่หนึ่งก็คือด่านที่ อ่า เป็นหางแย้ขาวแล้วฝนตกลงมาแล้วทำให้หางแย้ขาวร่วงลงมาทั้งต้นนะครับ อ่า ในที่สุด อ่า การร่วงนั้นก็มาหยุดตรงที่ อ่า เหลืออยู่บนต้นเพียง สิบ กว่าลูกเท่านั้นเองนะครับ และใน อ่า จังหวะเดียวกัน ห้า วันที่ผ่านมานั้นที่จังหวัดบึงกาฬนั้นอากาศหนาวตลอด ห้าหก วันนะครับ และก็ไม่มีฝนตก จากการที่อากาศหนาวมา ห้าหก วันนั้นทำให้หางแย้เหล่านี้หรือว่าเป็ดน้อยเหล่านี้ร่วงลงมาวันละหนึ่งผล วันละหนึ่งผล รวมแล้วสี่ผลนะครับที่ อ่า ร่วงลงมา มาถึงเช้าวันนี้เรามาสำรวจดูตาม อ่า ใต้ต้นก็ปรากฏว่าไม่มีการร่วงหล่นลงมาเพิ่มเติมนะครับ อ่า ก็ถือว่าการร่วงน่าจะหยุดลงแล้วนะครับในช่วงวันนี้นะครับ ที่เหลือก็ยังคงพัฒนาการไปเรื่อยๆนะครับ หนามของเขาก็เริ่มที่จะเขียวขึ้นนะครับ ลูกที่ยังเหลืออยู่ข้างบนนี้สิบกว่าลูกนั้นนะครับ แล้วก็รูปทรงไม่สวยนะครับ จะเป็นรูปทรงเป็ดซะเป็นส่วนใหญ่นะครับ อ่า ปีนี้ถือว่าเป็นปีแรกที่เราดำเนินการ อ่า เฝ้าติดตามมา แล้วก็ไม่มีการได้ ไม่มีโอกาสได้แต่งลูกเลยนะครับ เพราะว่าเหลือเพียงเท่านี้นะครับ จึงไม่มีการแต่ง ทีนี้แล้วก็ เหตุการณ์ต่อไปนะครับ เราก็ยังคงให้น้ำนะครับ เมื่อเช้าเนี่ยเราสปริงเกอร์น้ำให้กับทุเรียนต้นนี้ไปแล้วเรียบร้อย ช่วงนี้เขาก็กำลังมีการแตกยอดอ่อนออกมานะครับ ยอดอ่อนก็กำลังใบกลางนะครับ นี่ครับ กิ่งที่อยู่ข้างล่างนี่ก็ลูกเล็กๆเท่านี้นะครับ ที่เหลือเมื่อ สองสาม วันก่อนนั้นน้ำเขาจะแดงมากกว่านี้ เนื่องจากว่ามันไม่มีแสงแดดมีแต่ความหนาวเย็นนะครับที่บึงกาฬนะครับ อ่า คิดว่าจากนี้ไป อ่า วันนี้ถือว่าเป็นวันที่ได้รับแสงแดดอบอุ่นขึ้นมา อ่า บ้างเล็กน้อยแล้วนะครับ เราจึงให้น้ำไปเลยนะครับ เมื่อมีการได้รับแสงแดดและก็มีการให้น้ำแล้วนะครับ การลำเลียงธาตุอาหารและลำเลียงน้ำก็เริ่มขึ้นสู่ข้างบน น้ำก็เริ่มที่จะเขียวขึ้นบ้างแล้ววันนี้นะครับ เรามาสังเกตจะเห็นความต่างว่า น้ำเขาเริ่มที่จะเขียวขึ้น อันลูกเล็กๆข้างล่างนี่ก็จะไปรอดหรือไม่รอดก็ อ่า คอยติดตามไปอีกครั้งหนึ่ง ส่วนลูกที่อยู่ข้างบนนี้ก็ โอเคนะครับก็พัฒนาไปตามสภาพสรีระของเขา สามลูกที่อยู่ข้างบนนั้นรู้สึกว่าจะเป็นลูกที่โต เท่าไข่ไก่แล้วนะครับ นี่ครับสภาพที่มีการแตกยอดอ่อนออกมาถือว่าเป็นด่านที่สองนะครับของการหลุดร่วง ยอดอ่อนก็เริ่มที่จะกางนะครับบางกิ่งบาง ช่อก็เพิ่งจะแตกออกมาใหม่ในลักษณะอย่างนี้คือเป็นการที่ ฟื้นฟูต้นนะครับต้นเขาใบร่วงไปเยอะนะครับสำหรับต้นนี้ร่วงในช่วงเดือนมกราคมนะครับนั่นก็คือสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ต้นนี้มีสภาพไม่สมบูรณ์เต็มที่นะครับใบเขาเหลือน้อยดอกก็มีเยอะแล้วก็พอจังหวะใบเขาร่วงไปทีนี้ความสมดุลระหว่างดอกและ ใบไม่สมดุลกันนะครับเวลาเขาเป็นหางแย้ขาว แล้วเจอกับฝนตก จึงทำให้ร่วงลงมาเยอะนะครับ ปีนี้ไม่รู้ว่าจะเหลือสักกี่ลูกนะครับเราก็จะ <laughs> รายงานให้เพื่อนๆทราบเป็นระยะระยะนะครับนี่ครับ ใบอ่อนก็กำลังจะคลี่นะครับ ตอนนี้ให้น้ำไปเลยนะครับเดี๋ยวตอนสายๆเราก็จะทำการพ่น น้ำหมัก ลงไปเสริมให้อีกทีหนึ่งเป็นการส่งเสริมต่อไปเลยนะครับในช่วงที่มีการแตกยอดอ่อนออกมาแล้วก็ลูกอ่อนๆในระยะเป็ดน้อยก็กำลังจะพัฒนาต่อไปนะครับยังเหลืออีกหลายด่านนะครับ กว่าที่จะถึงวันเก็บเกี่ยว ปีนี้ถือว่า ลำบากหน่อยในการทำทุเรียนของอีสานตอนบนนะครับ ที่อื่นฝนเข้าตกไปสองครั้งแต่ที่นี่ตกเพียงครั้งเดียวคือวันที่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก กุมภาพันธ์เท่านั้นเอง เดี๋ยวเราจะทำการ ให้ให้ปุ๋ยหมักทางดินนะครับปุ๋ยหมักนี่เราให้ไปแล้วนะครับประมาณสองสัปดาห์ที่ผ่านมาเดี๋ยวเราจะทำการ รดน้ำหมักนะครับตามไปส่วนต้นอื่นๆนะครับก็ยังคงให้น้ำเป็นปกติโดยเฉพาะต้นนั้นนะครับซึ่ง ออกดอกมาทั้งต้นแล้วก็ร่วงไปทั้งหมดนะครับโอเคครับคลิปนี้เจอกันเท่านี้สวัสดีครับ